สวัสดีค่ะ พบกับช่อง YouTube Somma Taro นะคะ คลิปนี้เปิดไพ่ทายดวงสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธ พุธกลางวันก็ได้ พุธกลางคืนก็ได้นะคะ ดวงรายปักษ์ 1-15 กันยายน 2564 ส้มมะพยากรณ์ Somma Taro YouTube ดูดวงด้วยไพ่ยิปซีนะคะ เราจะมาเจอกันแบบนี้ทุกๆ 2 สัปดาห์ 1 ครั้งสำหรับดวงรายปักษ์เนาะ ชาววันพุธทั้งหลายก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ฟังคำแนะนำที่ให้ไปเป็นคำแนะนำเพื่อประกอบการตัดสินใจ เพื่อให้ใช้เป็นแผนที่ชีวิตนะคะ สิ่งใดที่ดี สิ่งใดที่ต้องเฝ้าระมัดระวังก็เอาคำแนะนำไปปรับใช้ให้เข้ากับตัวเองเนาะ ถ้าชื่นชอบฝากกดติดตาม ฝากกดแชร์ ฝากกดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วย ขอคนละ1แชร์ ขอคนละ1คอมเมนต์นะคะ ใครสนใจอยากดูดวงส่วนตัวสามารถทักแชท Facebook ส้มมะพยากรณ์ได้ ราคาเริ่มต้น 3 คำถามทั่วไป 59 บาท การเงินการงานความรักสุขภาพ และใครสนใจจะดูดวงเฉพาะความรัก เน้นเฉพาะความรักก็ 3 คำถาม 99 บาทค่ะ ทัก Facebook ส้มมะพยากรณ์ พิมพ์คำว่าส้มมะพยากรณ์ตรงตัวนะคะ โอนเงินแล้วส่งสลิปพร้อมกับพิมพ์คำถามที่อยากทราบเรียงลำดับมาเป็นข้อได้เลย ส้มมะจะทยอยตอบให้ตามคิวค่ะ สำหรับ การเสริมดวงเนาะ วันที่ 19 กันยายน 2564 ส้มมะจะทำพิธีจุดเทียนมงคลครอบจักรวาลเสริมดวงการงานการเงินความรัก ก็สามารถที่จะจองกันได้ชุดละ 199 บาทค่ะ แล้ววันนี้เรามาดูดวงกันเลยนะคะว่ามันจะเป็นอย่างไรดวงโดยรวมของคนวันพุธช่วงครึ่งเดือนแรกนี้นะคะ ก่อนอื่นก็ต้องบอกว่าภาระหน้าที่ค่อนข้างที่จะหักโหมพอสมควรเหมือนกัน อาจจะเป็นปริมาณงานก็ดีความรับผิดชอบต่างๆก็ดี อะไรหลายๆอย่างที่อยู่ในความรับผิดชอบของคุณ คุณอาจจะต้องแบกรับภาระ อาจจะต้องแบกรับค่าใช้จ่าย หรือทำอะไรที่ต้องใช้ความรับผิดชอบสูงมากๆ อีกกรณีหนึ่งก็อาจจะต้องแบกรับภาระ หรือต้องรับผิดชอบอะไรต่างๆอยู่คนเดียว หลายๆคนช่วงนี้เครียด มีความคิดวิตกกังวลเยอะ คนที่ทำงานประจำเนี่ย หลายๆครั้งก็รู้สึกอึดอัด มันมีเรื่องของการถูกจับจ้อง มันมีเรื่องของการถูกเพ่งเล็ง ทำอะไรมากไม่ได้ กระดิกกระเดี้ยวตัวไปไหนก็รู้สึกว่ามีคนจับตามองอยู่ตลอดเวลา ทำให้เรารู้สึกอึดอัด ตอนนี้ต้องบอกตามตรงว่าสำหรับคนวันพุธที่อยากจะลาออกจากงาน อยากจะเปลี่ยนแปลงโยกย้ายงาน มีเกณฑ์จะได้รับคำแนะนำที่ดี ใครที่รอคอยการสอบสัมภาษณ์ ยื่นเอกสารไปแล้ว ส่งเอกสารไปแล้ว มีเกณฑ์จะได้รับผลประโยชน์ที่ดี มีเกณฑ์จะได้รับโอกาสหรือมีเรื่องของการเริ่มต้นใหม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่ากลัวค่ะไพ่มนุษย์เจ้าสำราญ อยากทำอะไรทำ ตัดสินใจทำในสิ่งที่เราอยากทำ ตัดสินใจทำในสิ่งที่เรารัก ในสิ่งที่เราชอบ อยากจะเรียนรู้สิ่งใหม่ อยากจะลองทำอะไรสามารถลองเรียนรู้และทำได้เลย สิ่งนั้นจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จไม่ใช่ประเด็นสำคัญ อยู่ที่ว่าฉันขอทำตามคำเรียกร้องของตัวเอง เพราะฉะนั้นเนี่ย ถามตัวเองดูว่าต้องการอะไร อยากทำงานประจำไหม อยากไปต่างประเทศไหม อยากสอบราชการไหม หรือแม้แต่อะไรที่เราทำแล้วเนี่ย มันสร้างความสุขให้กับตัวคุณเอง หรือแม้แต่การทำแล้วมันสร้างความภาคภูมิใจให้กับคนในครอบครัว สิ่งที่สำคัญที่สุดไพ่มนุษย์เจ้าสำราญบอกว่า อย่ากลัวในสิ่งที่เรายังไม่ได้ลงมือทำ ปัญหาทุกอย่างมีไว้แก้ และชีวิตมันไม่ได้มืดแปดด้านขนาดนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าตัวเราเองคิดอะไรไม่ออก ลองมองหาคนใกล้ตัว ลองมองหาคนที่อยู่ใกล้ชิด คนที่พร้อมที่จะให้คำแนะนำกับคุณ อาจจะเป็นครอบครัว อาจจะเป็นพ่อแม่ญาติพี่น้อง จริงๆ10ถ้วยกับ3ถ้วยเนี่ย จะเป็นเพื่อนและจะเป็นคนในครอบครัวที่คอยพร้อมสนับสนุนช่วยเหลือนะคะ ไพ่9ไม้เท้าเป็นไพ่เปลี่ยนแปลงค่อนข้างที่จะชัดเจน หลายๆคนอยู่ในสภาพแวดล้อมเดิมๆ องค์กรเดิมๆ ทำงานเดิมๆ แล้วมันรู้สึกว่าเบื่อหน่าย ท้อ เซ็ง ล้า อยากจะเปลี่ยนแปลง อยากจะเรียนรู้อะไรใหม่ๆ อยากจะลองทำตามหัวใจตัวเองได้เลยนะคะ ลุยได้เลย ส่วนใครที่ อยากประกอบอาชีพอิสระ ไม่อยากเป็นงานประจำละ ขอทำอะไรที่มันเป็นฟรีแลนซ์ ทำเป็นจ็อบจ็อบ รับงานจบเสร็จไม่ต้องมีอะไรค้างคากันต่อไป หรือบางคนอยากจะทำธุรกิจส่วนตัว หรือบางคนเนี่ยชอบธุรกิจออนไลน์ หรือบางคนชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง การพนันออนไลน์ต่างๆ ถามว่าทำได้ไหม ทำได้ แต่คุณจะต้องเตือนตัวเองไว้ว่าอะไรก็ตามที่มันเป็นการลงทุนย่อมมีความเสี่ยง แต่ถ้าใครจะหุ้นส่วนทำธุรกิจกิจการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ทำกับเพื่อนก็ได้ ลงขันกันก็ได้ โดยรวมไม่มีปัญหานะคะ เพราะว่า ไพ่เนี่ยอาจจะเกี่ยวข้องกับการระดมความคิดเห็นกัน ถ้าตัวคุณไม่มีทุนทรัพย์ เราอาจจะเป็นมันสมองก็ได้ หรือเราอาจจะเป็นแรงงานก็ได้ แต่การร่วมมือกัน การจับมือกันของคนหลายๆฝ่าย โดยเฉพาะจากเพื่อนสนิท จากคนใกล้ชิดหรือกับครอบครัว อาจจะทำให้เกิดการเจรจาแลกเปลี่ยนอะไรบางอย่างที่ช่วยสร้างเงิน สร้างงาน สร้างอาชีพ สร้างธุรกิจอะไรใหม่ๆให้กับคนวันพุธก็เป็นได้ ส่วนในเรื่องของธุรกิจ ตอนนี้เนี่ยอย่าทำอะไรที่มันใหญ่เกินตัว มันจะเกิดหนี้สูญ มันจะเกิดหนี้เสีย การเงินช่วงนี้หลีกเลี่ยงการยืมเงินทุกกรณี หรือเงินที่จะเอาไปทำอะไรที่ไหน ที่มันจะต้องให้ผลรอคอยในระยะยาว แล้วอาจจะทำให้ทุนจมได้ ทำให้สภาพคล่องทางการเงินของเราติดขัด อันนี้ก็ต้องคิดให้รอบคอบก่อน มันจะเสี่ยงอย่างเดียวก็ไม่ได้ มันจะลุยอย่างเดียวไม่ได้ เราต้องคำนึงถึงความเสี่ยงด้วย ปรึกษาใครหลายๆคน คุยกับใครหลายๆคนนะคะ เพื่อนเก่าๆ คนเก่าๆ ลูกค้าเก่าๆ อาจจะนำออเดอร์มาให้ หรือมีการพูดคุยกัน ซึ่งอาจจะได้รับผลประโยชน์จากการพูดคุยนั้น การเงินเครดิตยังดีอยู่ ใครที่อยากจะยื่นกู้กับสถาบันทางการเงิน ยื่นเอกสารไปแล้วมีเกณฑ์จะได้สำเร็จสมหวังดังใจ เงินเนี่ยไม่ช็อตไม่สะดุดติดขัด แต่อย่าทำอะไรที่มันใหญ่เกินตัว หรืออะไรที่มันเป็นการลงทุนแล้วจะเกิดหนี้สูญหนี้เสีย หรือมันทำให้เรามีสภาพคล่องทางการเงินที่แย่ลงต้องระมัดระวัง คนมาขอความช่วยเหลือคุณต้องประเมินศักยภาพของตัวคุณเองด้วยว่าตัวเรานี่ก็แย่จะไม่ไหวจะตายอยู่แล้ว ถ้ามันไม่ไหวศักยภาพยังช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ก็อย่าเพิ่งไปช่วยเหลือใครนะคะ รักตัวเองให้มากๆ ไม่ได้สอนให้เห็นแก่ตัว แต่บางครั้งเรื่องเงิน ภาระค่าใช้จ่ายเราก็เยอะอยู่แล้วเนาะ บางครั้งก็ต้องปัดบ้าง ปฏิเสธบ้างนะคะ และความรักสำหรับคนมีคู่เนี่ย มันจะมีเรื่องของการร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกัน ช่วงนี้อาจจะมีเพื่อน อาจจะมีครอบครัวเข้ามาเกี่ยวข้องเยอะหน่อย แต่คุณก็ไม่จำเป็นจะต้องไปตัดพ้อ ไม่ต้องไปน้อยใจนะคะ คนคนนี้ยังรักคุณอยู่ ไม่ได้หนีไปไหน ยากดีมีจนยังไงก็พร้อมที่จะสู้ไปด้วยกัน มีอะไรหันหน้าเข้ามาคุยกันเยอะๆ อย่าเอาแต่ใจตัวเองและอย่างงอแง ส่วนใครที่แต่งงานกันแล้วอยากมีลูกอยากมีครอบครัว ไพ่ที่เกี่ยวข้องกับการกำเนิดสมาชิกใหม่ก็ค่อนข้างที่จะเด่นชัด เพราะฉะนั้นใครที่พร้อมแล้วอยากจะมีลูกอยากมีบุตร ส้มมะก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วย ส่วนในเรื่องของคนโสด คนโสดมนุษย์เจ้าสำราญก็ดี สามถ้วยก็ดี ยังมีความรู้สึกที่ว่าติดเพื่อน อยาก entertain อยาก joy อยากกินอยากเที่ยว ถ้าคุณไม่พร้อมที่จะมีใคร อยู่กับเพื่อน อยู่กับครอบครัว อยู่กับตัวเอง แล้วคุณมีความสุขคุณก็ทำไปเถอะ บางครั้งคนวันพุธช่วงเนี้ย มันอาจจะมีอิสระที่จะได้ทำอะไรตามใจตนเอง อยากไปไหนก็ไป อยากจะทำอะไรก็ทำ เอาแบบนั้นก็ได้ แต่ถ้าพูดถึงเรื่องของความสัมพันธ์ คนใกล้ชิดอาจจะมองหน้ากันแล้ววันนี้รู้สึกแปลกๆ อาจจะมีใครสักคนหนึ่งที่เคยร่วมงานกันหรืออยู่ในชีวิตประจำวันซึ่งกันและกัน แล้วมันรู้สึกว่าเอ๊ะ มันเหมือนความรักกำลังจะเริ่มเกิดก่อตัวหรือเปล่า เปิดใจได้ไม่มีปัญหา เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรก็ตามที่ทำให้มีความสุข คิดแบบไหนแล้วมีความสุข ทำแบบไหนแล้วมีความสุข ส้มมะอยากให้คนวันพุธคิดและทำแบบนั้น ส่วนปัญหาทุกๆอย่างที่เข้ามากำลังจะค่อยๆคลี่คลาย การเดินทางในระยะนี้ปลอดภัย สุขภาพโดยรวมเนี่ยระมัดระวังแค่เรื่องของเท้า การเจ็บเท้าเดินเตะโต๊ะเดินตกบันได หรือเหยียบตะปูหรือของมีคมมันจะมีเรื่องให้เจ็บเท้า เท้าพลิก เท้าแพลง ต้องระมัดระวังให้มาก แล้วช่วงนี้ทำอะไรอย่าใจร้อน มันจะมีอาการที่ว่าขี้หลงขี้ลืม เพราะฉะนั้นเนี่ยทำอะไรคิดให้รอบคอบก่อน มันจะมีอาการหลงหลงลืมลืมได้ ให้ระมัดระวังตรงนี้ เสริมดวงด้วยการเติมน้ำมันตะเกียง หรือทำบุญกับคนตาบอด และถ้าเจอคนเร่ร่อนคนขอทานที่ไหน พยายามทำบุญบริจาคทรัพย์บริจาคทาน เป็นการแก้เคล็ดเสริมดวงในเรื่องการเงินไปในตัวนะคะ กำลังใจจากเพื่อน กำลังใจจากครอบครัว และกำลังใจจากตัวคุณเองเป็นสิ่งที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จ อยากเปลี่ยนแปลง อยากจะทำอะไร ทำได้เลยนะคะ ยกเว้นการลงทุนมีความเสี่ยง เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่มีต้นทุนก็ใช้สมองและใช้กำลังแรงกายก็ได้นะคะ เป็นกำลังใจให้สู้ๆ ส้มมะยังอยู่ตรงนี้ ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจ สนใจดูดวงทักแชทมาได้นะคะ ส้มมะพยากรณ์วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ